9PK Channel ผมคุยเรื่องสิ่งที่ช่างภาพไม่ควรทำอย่างยิ่ง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับติดตามและชมถึงคลิปแรกคลิปปัจจุบันนะวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ช่างภาพไม่ควรทำ จริงๆมันไม่ใช่แค่วงการช่างภาพหรอกครับมันทุกๆวงการแหละในโลกใบนี้อะเนาะมันเป็นการให้เกียรติกันมันเป็นมารยาทในสังคมอะดังนั้นคลิปที่จะพูดจากนี้ไปนะครับมันเป็นทัศนคติส่วนตัวผมมุมมองผมประสบการณ์ของผมผิดถูกก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังดีก็นำไปใช้ไม่ดีก็ปล่อยผ่านมันไปนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะสำหรับการเป็นช่างภาพเนี่ยสิ่งที่เราไม่ควรทำก็คือเรื่องของการนำผลงานผู้อื่นมาขายมานำเสนอทำให้ลูกค้าเกิดความสับสนว่านี่คือผลงานตัวเองผมเจอเคสหลายเคสมากที่แบบว่า เอางานคนอื่นมาแชร์ในหน้าเฟซตัวเองแชร์ในเพจแชร์ในเฟซลูกค้าเข้ามาดูบางท่านไม่รู้หรอกว่านี่คือผลงานของใคร ก็คิดว่าเป็นผลงานของช่างภาพคนนี้ท่านนี้ก็ทำการจ้างสุดท้ายไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตัวเองได้ว่าจ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสไตล์งานรูปแบบงาน process งานคืออันนี้ผมเห็นเยอะที่เป็นดราม่านะครับก็คือลูกค้าเข้าใจผิดคือผมเข้าใจนะว่าช่างภาพใหม่ๆครับอยากมี port อยากมีผลงานอยากมีงานเนาะแต่ว่าเราอาจจะใช้วิธีที่มันผิดอย่างผมเองก็เคยเจอโดนเอาผลงานเนี่ยไปแชร์แล้วก็ไปขายต่อลูกค้าปรากฏว่าคือผลงานของช่างภาพนั้นมันไม่ได้เหมือนของผมเลย <laughs> เนื่องจากกลิ่นงาน character มันมีความแตกต่างกันอันนี้ผมไม่ได้ว่านะถ้าเขาจะหยิบผลงานผมไปขายแล้วเขาได้เงินอันนี้เราก็ไม่เคยว่าเราก็ถือว่าเรา ก็ให้ได้จริงๆผมให้ได้เพียงแต่ว่าคุณกำลังตัดโอกาสตัวเองอย่างหนึ่งการที่คุณเอาผลงานคนอื่นไปแอบอ้าง แล้วคุณถ่ายได้ไม่เหมือนผลงานที่คุณแอบอ้าง มันจะส่งผลกระทบต่อตัวคุณเองคุณจะเจอดราม่าคุณจะโดนลูกค้ากาหัวคุณจะโดนขึ้นแบ็คลิสต์อะไรก็แล้วแต่ โอกาสที่คุณจะโตมันยังไม่ทันได้โตเลยคุณห่วงปัจจุบันอ่ะคุณห่วงปัจจุบันไม่มีงานแต่คุณไม่คิดถึงอนาคตว่าถ้าคุณเกิดผิดพลาดแล้วชื่อเสียงคุณไปในทิศทางนี้ไปแล้วอ่ะโอกาสที่คุณจะโตหรือคุณจะล้มเลิกกลางคัน มันมีได้สูงมาก ไอ้ที่จะตีมึนแล้วโตก็มีผมเชื่อไอ้ที่ตีมึนแล้วโตมีแต่ไอ้ที่แบบแววดีแต่ ไปสกัดดาวรุ่งตัวเองอ่ะมันก็น่าเสียดายโอกาสดังนั้นถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณด้นเลยดีกว่า ด้นไปในแบบของคุณนั่นแหละไม่ต้องไปเอาผลงานใครมาแอบอ้างหรอกคุณหาเพื่อนหาพี่หาใครก็ได้ไปขอเกาะเขาไอ้อย่างผมเองเนี่ยก็จะมีคนมาขอเวลามีคนมาขอตามหรือขอดูงานเนี่ยผมให้นะผมให้โอกาสทุกคนแต่ถ้าคุณมาผมไม่ได้ให้ตังค์ มันเหมือนการออดิชั่นนะครับมันเหมือนการออดิชั่นก่อนผมยังไม่รู้จักคุณผมยังไม่รู้ว่าคุณใช้อุปกรณ์อะไรมุมมองคุณเป็นแบบไหน คุณสามารถทำอะไรให้ผมได้บ้างถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งการออดิชั่นฟรีไม่ใช่สิ่งของคุณไม่เป็นไรไม่ต้องมาอยากจะรู้หน้างานอยากจะทดลองงานคุณมาได้ผมไม่ห้าม ผมยินดีแต่ต้องอยู่ในกรอบระเบียบที่ผมบอกนะว่าให้ตรงนี้นะอย่างนี้นะเพราะว่าบางทีเราไม่รู้เนาะอย่างบางทีเราอาจจะเขาเรียกว่าอะไรร้อนวิชา ไปเกินหน้าเกินตาหัวหน้าทีมเกินหน้าเกินตาพี่ที่เป็นคนเจ้าของงานลูกค้าด่าเขาไม่ได้ด่าเราเขามาด่าพี่อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องอยู่ในกรอบที่พี่เขาที่พี่หัวหน้าทีมเขาวางเอาไว้อย่าไปเกินหน้าเกินตาหรือไปเกินเลยเขาไม่ได้กลัวว่าคุณจะโดดเด่นเกินเขาหรอกเขากลัวคุณไปทำให้เขาโดนด่าแล้วเสียลูกค้าถ้าคุณเฮ้ยฟอร์มได้ฝีมือดีเราจะวาง character เลยคุณจะอยู่ตรงนี้อย่างงี้เรารู้แล้วว่าช่างภาพท่านเนี้ยมีอุปกรณ์อะไรความสามารถเป็นอย่างไร แล้วก็ช่วยอะไรเราได้เราก็จะดึงคนนี้มาซึ่งค่าตัวเราจะไม่ได้ให้เขาอยู่ตรงนี้ตลอดสมมติเขาสตาร์ท 2,500 2,500 เป็นมือปืน candid ไม่ต้องทำไฟล์ถ่ายเสร็จส่งงานพี่เลยที่พี่แต่งเอง อย่างเงี้ยสมมติเริ่มสตาร์ทที่ 2,500 พอเราดูผลงานเฮ้ยไอ้น้องคนนี้มันพัฒนาขึ้นเว้ยมันดีขึ้นเว้ยรายชื่อจะค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยขยับขึ้นไปเรื่อยในทีมของผมในกลุ่มของผมและในกลุ่มของผมในทีมของผมก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียว เรามีอีกเยอะเลยหลายคนมีพี่นพมีอาร์ตี้มีเด็กอ้วนที่เรา co กันทำงานร่วมกัน วันนี้สมมติพี่นพมีงานอยากได้คนถ้าไอ้น้องคนนี้ขยันแล้วงานมันดีผมการันตีเลยที่พี่นพเอาไอ้เด็กคนนี้น้องผมผมปั้นมา พี่นพก็จะได้แขนขาเพิ่มขึ้นคุณก็มีโอกาสไปกับพี่นพคุณก็มีโอกาสไปกับผมคุณก็มีโอกาสที่จะไปกับทีมอาร์ตี้ทีมเด็กอ้วนหรือจะเป็นทีมพี่ต้อมสกลการก็ได้ที่เขาจะไปถ่ายงานวิดีโอเราก็ไปเป็นวิดีโอ2ให้เขาก็ได้ถ้าคุณมีการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองโอกาสที่คุณจะขยับรายชื่อขึ้นมาอยู่ในแถวบนของทีมเขามันก็มีค่าตัวก็จะขยับขึ้นตาม รายชื่อนั่นแหละความสำคัญของคุณในทีมนั้นอาจารย์เฉลิมชัยเคยพูดไว้ในคลิปสักคลิปหนึ่งคือก่อนที่คุณน่ะ จะรวยอ่ะ คุณต้องเสียสละก่อนก่อนที่คุณจะเก่งคุณต้องเสียสละก่อนคุณต้องทุ่มเทกับมันก่อน พอคุณให้คุณค่ากับมันแล้วอ่ะเดี๋ยวมูลค่าในตัวคุณจะตามมาอันนี้ผมยกตัวอย่างในทีมผมนะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้มาตลอดทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าต้องหรือจะใครก็แล้วแต่ที่แวะเวียนวนเวียนเข้ามาเรียนรู้ผมบางคนก็อยู่ในทีมต่อบางคนก็แยกย้ายไปโตในสายของตัวเองก็มี เราก็ยินดีกับทุกคนนั่นก็คือเรื่องของการไปเอาผลงานผู้อื่นมาแอบอ้างนะประมาณนี้เรื่องต่อมาคือสิ่งที่ไม่ควรทำคือการไปทับถมถมถุยเพื่อนร่วมอาชีพไม่ว่าจะเป็นสายงานไหนผมก็เชื่อว่ามันไม่เป็นสิ่งที่ไม่น่ารักเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าช่างภาพทีมนี้เขาใช้กล้องราคาแพงราคาสูงถ่ายงานรับงาน แล้วอยู่ๆคุณบอกเฮ้ยงานผมสวยผมใช้กล้องถูกกว่าผมใช้ มันก็เรื่องของคุณ มันเป็นเรื่องของคุณผมมาพูดเสมอในช่องของผมเนาะตลอดเลยหรือไม่ว่ากับใครก็แล้วแต่ทุกๆคนจะมีกล้องและเลนส์ที่เป็น character ส่วนตัว จะเป็นความชอบส่วนตัวพอเรามีกล้องมีเลนส์ที่เป็น character ส่วนตัวคุณก็จะนำเสนอผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ในแบบของคุณเรื่องของผลงานเรื่องของค่าบริการเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ราคาอุปกรณ์มันอยู่ที่มุมมองความชอบส่วนบุคคลการที่ช่างภาพจะเสนอผลงานในความเป็นศิลปะความเป็น art ในภาพถ่ายเนี่ยคืออุปกรณ์เนี่ยก็เป็นตัวที่จะคอยสนับสนุนในสิ่งนั้นอย่างเช่นผมนะครับผมชอบงานแบบมินิมอล งานแบบ คนกับฉาก อะไรแบบนี้อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นมินิมอลมินิมอลย้อนแสงบ้างอะไรบ้างแต่เลนส์ที่ผมใช้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเลนส์ละลายหลังผมก็จะใช้35 1.4 คู่กับ135 1.8 อันนี้คือเซตที่ผมใช้สไตล์งานผมก็จะดูละลายหลังละมุนฟุ้งๆดังนั้นลูกทีมผมที่จะมาร่วมงานกันก็ต้องรู้ว่าอ่ะโอเคกลิ่นงานผมประมาณนี้อุปกรณ์ที่เขาใช้จะประมาณนี้ดังนั้นในการเลือกบุคลากรในแต่ละงานก็จะดูเรื่องของอุปกรณ์ด้วย ไม่ใช่ว่าอุปกรณ์แพงหรือไม่แพงอุปกรณ์เขาตอบโจทย์กลิ่นงานสไตล์เราหรือเปล่า ประมาณนี้ครับดังนั้นไอ้ประเภทแบบว่าเฮ้ยผมใช้กล้องแค่นี้ถ่ายงานสวยก็ดีแล้วครับสวยในแบบของคุณกับสวยในแบบของผมมันไม่เหมือนกัน คนที่จะเป็นคนตัดสินไม่ใช่ผม มันคือลูกค้าดังนั้นคุณจะใช้กล้องยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรก็แล้วแต่ ลูกค้าพอใจนั่นคือจบคือบางทีการทำอะไรแบบนี้มันเป็นการดูถูกผู้อื่นสมมุติว่าถ้าเราต้องการที่แบบว่าอยากจะคุยกับเพื่อน เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เนี่ยเฮ้ยพี่ผมใช้ ตัวเนี่ยอยู่นะรับงานเนี่ยพี่ว่ามันโอเคไหมอย่างเงี้ยถามกันมาถามกันอย่างเงี้ยได้ ถามกันส่วนตัวได้ส่ง ข้อความมาส่วนตัวได้เราคุยกันเฮ้ยอ๋อตัวนี้เหรอเฮ้ยผลเฮ้ยชอบนะไอ้งานดีนะเฮ้ยโหดีว่ะอะไรเราก็คุยกันได้เฮ้ยแต่ผมมองว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้ผมถ้าคุณจะใช้เลนส์ตัวนี้ลองแบบนี้ดูไหมอะไรเงี้ยมันแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้แต่ไม่ใช่พอคนอื่นเขาลงอุปกรณ์อย่างนึงแล้วตัวเองก็แบบเฮ้ยผมใช้แค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยคือมันดูอวดแล้วก็ไปรับผู้อื่นประมาณว่าตัวเองแค่ของถูกๆก็สามารถถ่ายสวยกว่าคุณได้อะไรอย่างเงี้ยไอ้เนี้ยไม่ควรหรือของถูกๆแต่ก็ถ่ายดีเหมือนคุณได้นะอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ควรเพราะว่าคุณแสดงว่าคุณขาดความเข้าใจในเรื่องของสไตล์งานคุณเอาตัวเองเป็นที่ตั้งและศูนย์กลางจักรวาลจนลืมมองไปว่าเฮ้ยบนโลกใบนี้แม่งมีกล้องไม่รู้กี่ยี่ห้อมีเลนส์ไม่รู้กี่ตัวรูปแบบการถ่ายแต่ละคนก็มากมายสวยคุณสวยผมเราเป็นช่างภาพอาชีพใช่ไหมครับใครจะสวยไม่สวยไม่ได้อยู่ที่ตัวช่างภาพด้วยกันมันอยู่ที่ลูกค้าลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อไอ้ส่วนลูกไอ้มองว่าจะสวยหรือไม่สวยจะพัฒนากันเองเนี่ยคือเรามาคุยกันหลังไมค์วิเคราะห์กันได้คุยกันได้อันนั้นหลังไมค์แต่ไม่ใช่การขิงกันข่มกันในโซเชียลคือในกลุ่มผมเองครับเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องของการถ่ายภาพเนาะแต่ละคนก็จะใช้กันคนละแบบอย่างทีมเด็กอ้วนใช้โซนี่อาร์ตี้ใช้ Z6 Mark T ผมใช้วิดีโอเป็นพานาผมใช้ภาพนิ่งเป็นแคนนอนอย่างเงี้ยทุกคนจะมี character กลิ่นงานที่มันแตกต่างกันจากกล้องหลายๆยี่ห้อหลายๆ body ดังนั้นผมเนี่ยได้เรียนรู้จากเพื่อนๆในทีมมาพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเนื้อไฟล์ไม่ว่าจะเป็นสไตล์งานหรืออะไรแล้วแต่เรามีการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันในไลน์ดังนั้นน่ะเวลาเราอยากจะคุยกับใครสักคนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องผลงานหรือแลกเปลี่ยนความเห็นอยากจะรับฟังความเห็นความวิจารณ์เนี่ยเขาไม่มาพูดกันหน้าเฟซหรอกครับเรื่องพวกนี้มันต้องเป็นผลมันต้องไปคุยกันส่วนตัวหรือในไลน์กลุ่มของคุณอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการให้เกียรติเป็นการที่แบบไม่ไปข่มใครเขาอะไรอย่างนี้ทีนี้ในส่วนของการขายงานเรื่องต่อมาคือเรื่องของการขายงานการขายงานเนี่ย หมายความว่าสมมุติว่าผมเนี่ยมีทีมอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ในทีมแต่ละคนเขาก็จะมีศักยภาพ ในการขายงานกัน หลากหลายอย่างผมจะถนัดงานแต่งผมก็จะเป็นสายงานแต่งเวลาผมมีงานผมก็จะโอเคงานนี้ลูกค้าครับผมติดงานอีกงานหนึ่งแต่ว่าจะเป็นทีมงานที่ผมร่วมงานอยู่ตลอดเวลาสมมติผมเป็นวิดีโอใช่ไหมฮะเราก็จะมีอาร์ตี้เป็นภาพนิ่งหรือ มีพี่นพเป็นภาพนิ่งหรือมีเด็กอ้วนเป็นภาพนิ่งผมเป็นวิดีโอบางครั้งผมเป็นภาพนิ่งพี่ต้อมสกลการเป็นวิดีโอพี่นพมาเป็นวิดีโอผลงานที่บอกออกไปเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในทีมเราดังนั้นเวลาผมขายงานใช่ไหมครับสมมติผมมีคิวแล้วคุณลูกค้าครับขอโทษทีนะพอดีวันนี้ผมมีคิวประมาณนี้แต่ว่าผมมีทีมงานของผมซึ่งเป็นทีมงานที่ เราทำงานร่วมกันเราอยู่ในทีมเดียวกัน ผลงานเป็นแบบนี้ครับส่งส่งส่งปุ๊บปุ๊บส่งลิงก์ไปให้ลูกค้าดูลูกค้าโอเคก็ไปต่อผมจะเป็นคนแต่งภาพแล้วดีลงานกับลูกค้าทีนี้พอเราได้งานเราก็พี่ครับเป็นมือปืนให้ผมหน่อยงบนี้งบนี้งบนี้ไปเสร็จปุ๊บพี่เก็บงานมาส่งผมผมก็เอาไปแต่งส่งลูกค้าต่อนั่นคือการขายงานแบบมีประสิทธิภาพนะในเรื่องของการขายงานเนี่ยผมแบ่งออกเป็น2แบบคือขายแบบที่มันมีประสิทธิภาพกับแบบโยนส่งส่ง <laughs> โยนส่งส่งคืออะไรคือสมมุติว่ามีลูกค้าทักมาคิวเราเต็มคิวเต็มในความหมายคือตัวเราเนี่ยไม่ว่าง แล้วเราก็อ่ะส่งลิงก์ให้คนนี้ไป พี่ลองไปคุยกับคนนี้ดู แล้วเราก็ไม่ได้อะไรก็แค่ส่งลิงก์ให้คนนี้ดูไอ้อย่างเงี้ยผมถือว่าไม่ได้เครดิตอะไรเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะบางทีอ่ะเราส่งไปลูกค้าก็ใช่ว่าจะทักไปมันไม่ได้มีการเปิดการขายอ่ะลูกค้าเห็นว่าอ๋อมึงไม่ว่างเหรอไม่ว่างส่งลิงก์มาโอเคอาจจะกดเข้าไปดูหน่อยแล้วก็ไม่ได้ไปต่อไม่ได้คุย10คนจะมีสัก2คนได้มั้งที่จะทักมาหาอีกฝั่งหนึ่งจริงๆจังๆอ่ะอันนั้นคือประสบการณ์ที่ผมได้เจอมากับตัวนะเวลามีลูกค้ามาโยนไปที่เพจนี้สิครับพี่เพจนั้นสิครับพี่แล้วลูกค้าไม่ไปต่อเพราะว่าเราถามเพื่อน เพื่อนบอกไม่เห็นมีเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเคเราเข้าใจแล้วอันที่2ที่ผมเรียกว่าขายแบบมีประสิทธิภาพก็คือเราเปิดการขายให้เพื่อนเลยเปิดการขายคืออะไรสมมติลูกค้าทักมามีงานวันที่เท่านี้เราก็ต้องคุยแล้ววันที่เท่าไหร่ครับอ๋อวันนี้เหรอครับอันนี้ลูกค้าจัดสถานที่งานเลี้ยงหรือว่ายังไงครับคุยรายละเอียดปุ๊บเราก็จะสร้างปฏิสัมพันธ์ในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ให้ลึกมากเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะเสียเวลาเราได้ข้อมูลระดับหนึ่งเราก็แจ้งเลยว่าลูกค้าครับพอดีวันนี้นะครับช่วงเวลานี้ผมติดงานอยู่แต่ว่าทีมงานของผมเนี่ยซึ่งเป็นทีมงานเป็นทีมประจำของผมเนี่ยเขาจะเป็นคนไปให้บริการส่วนตัวผมจะเป็นคนแต่งภาพส่งงานลูกค้าเอง ลูกค้าโอเคไหมถ้าลูกค้าโอเคก็ไปต่อถ้าลูกค้าไม่โอเคไม่เป็นไรงั้นลูกค้าลองคุยกับเพจนี้ดูไหมครับ ค่าตัวเขาจะประมาณนี้ประมาณนี้เขาบอกว่ามาจากภาคินนะครับอะไรแบบนี้นั่นคือการขายให้เพื่อนนั่นคือการเปิดการขายให้เพื่อนเราไม่ใช่แค่แปะลิงก์เพื่อนแล้วปล่อยผ่านแต่เราอ่ะเปิดการขายไว้แล้วแล้วเราก็แจ้งเพื่อนว่าเอ้ยผมพูดแบบนี้ไปนะคุณรับไม้ต่อนะถ้าลูกค้าทักไปคุยแบบนี้นะนั่นคือการเปิดการขายให้เพื่อนโอกาสที่มันจะได้งานมันมีสูง แต่ถ้ามันเป็นไปได้คือเราปิดการขายเองไปเลย ปิดเสร็จปุ๊บและให้เพื่อนไปเป็นทีมซับ เฮ้ยพี่เดี๋ยววันนี้ผมมีงานเป็นมือปืนนะค่าตัวเท่านี้เดี๋ยวผมปิดงานส่งลูกค้าเองพี่ถ่ายเสร็จพี่ส่งไฟล์ดิบมาคือทีนี้มันก็เลยจะกลายเป็นเครือข่ายอย่างผมเนี่ยจะอยู่ในสายงานแต่งผมก็จะขายงานแต่งบ่อยอย่างบางทีเรามีคิวแล้วเงี้ยเราก็ขายต่อได้แต่ว่าก็ต้องแจ้งลูกค้าให้เข้าใจว่ามันเป็นทีมงานของเราทีมงานของเรานี่คือทีมงานที่เราร่วมงานกันจริงๆสมมุติกรณีผมเป็นวิดีโอคนนี้จะเป็นภาพนิ่งสมมุติว่าผมเป็นภาพนิ่งคนนี้จะเป็นวิดีโอให้ผมทันทีอะไรประมาณนี้ซึ่งแน่นอนเราไม่สามารถทำทั้งภาพนิ่งและวิดีโอพร้อมกันในเวลาเดียวในงานเดียวกันแบบทำได้ไหมทำได้แต่แบบจะให้มันดีแบบ 100% มันก็คงจะยากอะอย่างกรณีเรือนนพเก้าใช่ไหมครับที่ผมถ่ายอยู่เป็นประจำอย่างเงี้ยเพื่อนผมทุกคนผมจะพาไปถ่ายไปทำความรู้จักไปเรียนรู้งานที่เรือนนบถึงเวลาผมไม่ว่างผมมีคิวแล้วแต่เรือนนบพี่ดาวเขาเมตตาป้อนงานมาให้เราก็จะมีทีมงานคอย support เรือนนพเก้าพอเรือนนบถ่ายเสร็จก็ส่งไฟล์มาผมแต่ง ส่งให้ทางเรือนอะไรมาเนี้ยเนี่ยคือการทำงานร่วมกันอย่างพี่นพเนี่ยเขาจะประสานงานเก่ง ขายงานบริษัทได้ บางงานพี่นพก็จะไปเรียกผมไปเป็นวิดีโอบ้างเด็กอ้วนขายงานบริษัทเก่งก็จะมีเรียกผมไปเป็นวิดีโอบ้างพี่ต้อมสกลการเขาจะดูแลเรื่องของงานเกี่ยวกับ influ งานถ่ายเกี่ยวกับศิลปินเขาจะเรียกผมเป็นวิดีโอ2บ้างพอถึงเวลามีงานแต่งผมมีงานผมก็จะแจกกันเราจะช่วยกันแจกแบบนี้นั่นคือเรื่องของนั่นคือเครือข่ายการขายงานของผมอีกแบบหนึ่งที่เราไม่ควรทำเลยก็คือเที่ยวไปแปะงานหน้าเฟซคนอื่นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำการที่คุณไปแปะลิงก์หรือไปแปะอะไรที่หน้าคนอื่นมันเหมือนคุณจินตนาการง่ายๆอ่ะสมมุติว่าคุณขายก๋วยเตี๋ยว คุณขายก๋วยเตี๋ยวอยู่คุณเข็นรถก๋วยเตี๋ยวมาแล้วคุณมาจอดหน้าร้านเขาอ่ะแล้วก็ป๊อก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 อ่ะเรียกลูกค้ามาเอาถามว่าไอ้เจ้าของร้านเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงจะมาบอกว่าอ๋อคนเรามันต้องสนับสนุนซึ่งกันและกันสิเราอยู่ในสายงานเดียวกันอยู่ในอาชีพเดียวกันเราสนับสนุนซึ่งกันและกันสิ ไอ้อย่างนี้เรียกสนับสนุนไหมอ่ะไอ้อย่างนี้มันน่าสนับสนุนไหม เราเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่อยู่เข็นรถมาป๊อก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 เนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าเฮ้ยพี่ขายก๋วยเตี๋ยวผมมีน้ำเอ้ยผมมาขอขายข้างๆร้านพี่ได้ไหมอะไรเงี้ยคือคุณโคกันอย่างเงี้ยได้โคกันหลังไมค์ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้แต่ไม่ใช่มึงเข็นรถมามีป๊อกป๊อกมาจอดหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่การที่พี่ไม่ให้ผมมาจอดรถขายก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านพี่เนี่ยถือว่าพี่แม่งไม่สนับสนุนคนอาชีพเดียวกันไอ้อย่างนี้ตรรกะวิบัตินะควรไปปรับทัศนคติส่วนตัวตัวเองใหม่นะถ้าอยากจะให้แบบว่าเราทำงานด้วยกันหรือสนับสนุนซึ่งกันและกัน เราจะต้องโคกันอีกแบบนึงไม่ใช่แบบนี้คือผมมองว่าลูกค้าเองก็มี ความคิดที่แบบว่าเฮ้ยไอ้ร้านนี้มันควรกินเหรอมันมาจอดหน้าร้านมันมาขายไอ้ป๊อกป๊อกหน้าร้านก๋วยเตี๋ยว ตรงนี้เนี่ยนะ ไอ้คนที่กินร้านอยู่เขาก็จะมองมึงบ้าปะเนี่ยมันคงไม่มีใครหรอกครับซื้อไอ้ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกแล้วไปนั่งกินในร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาเปิดอยู่ตรงนั้นน่ะ ต้องเป็นคนประเภทเดียวกันเท่านั้นแหละที่จะสามารถทำพฤติกรรมแบบนี้ได้ ดังนั้นการที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกันมันต้องให้เกียรติกันก่อน เริ่มจากการให้เกียรติก่อนมีมารยาทกันก่อนผมว่าฝรั่งก็ไม่ทำผมว่าคนชาติไหนเขาก็ไม่ทำเรามาคุยกันไหมมีงานเราจอยกันเราแบ่งกันในที่นี้คืออาจจะต้องมาร่วมงานกันสักครั้งหนึ่งก่อนไหมแล้วพอคุณมีงานเอ้ยผมมีงานแบบนี้ผมเปิดการขายแล้วส่งให้คุณหรือคุณเปิดการขายแล้วส่งให้ผมไอการส่งลิงก์ให้ลูกค้าเลยโดยที่ไม่ได้เปิดการขายเนี่ยผมถือว่ามันไม่ได้ช่วยขายแค่ส่งต่อแค่นั้นเองแค่ส่งต่อ มันไม่ได้ส่งเสริมการขายให้กันและกันดังนั้น สิ่งที่สำคัญคือเรื่องของการให้เกียรติและมารยาทโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเล่าสู่กันฟังเนาะช่วงนี้ก็ มีเวลาทำคลิป รัวๆหน่อยก็ลงรัวๆหน่อยมีคนดูบ้างไม่มีคนดูบ้างก็ไม่เป็นไรก็ถือซะว่า ให้ช่องมันไม่นิ่งไม่ตายให้โลกรู้ว่าผมยังมีชีวิตอยู่ผมยังทำอยู่เรื่อยๆนะฮะบางทีก็รับปากจะทำอันนั้นแต่ก็ยังไม่ได้ทำบางทีรับปากจะทำอันนี้แต่ก็ยังไม่ได้ทำบางทีทำแล้วแต่ยังไม่ตัดก็มีถ่ายแล้วแต่ยังไม่ตัดก็มียังไงก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับชมแล้วก็ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ ก็ถ้ามีอะไรก็แนะนำกันได้นะถ้ามี คือถ้ามันเป็นคอนเทนต์ได้หรือมานั่งคุยกันต่อได้ก็จะอัดคลิปคุยต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณบ๊ายบายไปแล้วปิ้ว